มาครับกับอยู่ต่อนะครับผมกับ You Channel Love Project นั่นเองนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ครับแพนพาพี่ win แล้วก็พี่โกเนี่ยไปทำภารกิจมาแล้วนะครับสำหรับการหาของบริจาคนะครับหรือเงินบริจาคนั่นเองนะครับที่จะไปมอบให้กับน้องๆบ้านเฟื่องฟ้านะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่พี่ win เนี่ยต้องมาทำภารกิจของพี่โกกันบ้างดีกว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมตามหากันเลยศิลปินเราไปไหน แวนโก้แวนโก้ไปไหนแวนโก้
ต่อโซ่ โซ่โชน
อ๋อพี่ win พี่โก้นี่ก่อนเร็ว มานี่มานี่มานี่ นี่เลย และนี่ครับคือภารกิจนั่นเองนะครับผมเพราะเมื่อกี้เนี่ยพี่โก้ไปทำภารกิจของพี่ win ไปแล้ว
ครับ
ถึงเวลาของคุณแล้ว
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เป็นกรรมการครับผม
เราจะมาว่ายน้ำกัน
จะบ้าเลยพี่โอ้โหมาเตะฟุตบอลนั่นแหละ
บ้า ไม่ใช่มาเตะฟุตบอลวันนี้ชุดเต็มเลย
ใช่ชุดเต็มเลย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบทำมากเวลาที่ไม่ได้มีงานคอนเสิร์ตหรือว่ามีงานอะไรแบบนี้
มีเวลาว่างงานอดิเรกคือกีฬาที่ชื่นชอบคือฟุตบอลเลยอันนี้คือเตะเป็นประจำอยู่แล้วแล้วอย่างคุณล่ะพี่
ใช่เวลาว่างใช่แล้ว ใช่ครับผม
win
ครับผม
เคยเตะฟุตบอลบ้างไม่ใช่อัน
ก็ กำลังจะออกไปเลี้ยงลูกอ่ะตอน
เคยเตะฟุตบอลบ้างไหม
เคยเตะครับที่บ้านมีเหรียญทองอยู่
เฮ้ยเหรียญทองอะไรพี่
เหรียญทองฟุตบอล
ว่ายน้ำฟุตบอล
คือสมัยเด็กตอนป .4 ได้เหรียญทอง
ฟุตบอลนี่ที่เขาเอวอลเลย์บอลอย่างนี้ไม่ใช่เตะฟุตบอลจริงเหรอ
ไม่ใช่ฟุตบอลเลยใช่ครับ
สมัยไหนนะ
ป .4
ป .4 ป
ได้เหรียญทองนะคุณผู้ชม
.4 คุยถึงทุกวันนี้ครับป .4
ไม่ผมไม่อยากจะคุยกับคุณผู้ชมตอนป .4 ผมได้เหรียญทองฟุตบอลแต่ต้องบอกว่าตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาผมนั่งเป็นตัวสำรองครับผม
ปัจจุบัน
อ๋อ
สำรองของสำรอง
เพราะว่ากลัวแดดกลัวแดดกลัวแดดเดี๋ยว
สำรอง
โกแดด
ร้องเพลงแล้วหน้าดำ
เออใช่
โอ้ถึงว่าผมซีดเลยนะจากดำๆเนี่ยสีน้ำตาลทองมาเลย
ใช่ครับ ถูกต้องวันนี้ก็เลยมานี่เลยเตรียมพร้อมมาแผน
อะไร
ซื้อนี่ตั้งแต่ป .3
โอ้โห
เพิ่งจะได้ใช้วันนี้ครับผมคุณผู้ชม
นี่กะจะเป็นยามเฝ้าซากหน้าสนามเลยนะ
ไม่ใช่
ใช่
กรรมการ
ผมว่าเมื่อกี้บอกรถนี่คือคุณด้านหน้าสนาม
เออ ผมเอง เรียกว่าทำให้ตัวให้เป็นประโยชน์ไง
อ๋อ
บอกว่าช่วยสนามเขา
คือรู้ตัวปกติไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่นะคุณผู้ชมเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ เออ
เห็นพี่โก้บอกเห็นได้ยินมาว่าพี่โก้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาประจำอำเภอเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ก็เริ่มจากเด็กๆเลยเป็นนักกีฬาเหรียญทองของโรงเรียนเหมือนกันแต่ว่าเป็นระดับอำเภอนะแล้วพอเริ่มโตมาก็เป็นตัวแทนระดับอำเภอไปแข่งระดับจังหวัด
เฮ้ยจริงเหรอ ครับ อ๋อตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับที่เริ่มเตะฟุตบอล
อ่าใช่ โห
จำความได้เลยมั้ย
ที่แข่งขันจริงน่าจะประมาณอายุ10 ขวบ
10 ขวบประมาณปประถม
โห
อ่าใช่
ป .4
ประมาณประถมป .4 ไปแล้วก็ได้เคยได้รับรางวัลอะไรบ้างนะพี่
ป .4
ก็เป็นแชมป์ระดับอำเภอ
อืม
ของเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับเป็นแชมป์ระดับอำเภอแล้วก็
ครับ
ไปแข่งเป็นตัวแทนระดับอำเภอ ในจังหวัดนึกออกไหมเป็นตัวแทนอำเภอระดับจังหวัดก็ประมาณนั้นนะครับ
อืม ก็ถือว่าได้รางวัลมาละกันสำหรับการเตะฟุตบอลของพี่
ใช่ ที่สำคัญผมเคยคุมทีมโรงเรียนที่ผมเคยได้เหรียญทองตอนประถมอ่ะ
จริงเหรอ
เคยคุมทีมแล้วได้เหรียญทองด้วย
คือพี่เป็นโค้ช
อ๋อเป็นโค้ช
ใช่ใช่
ถ้าเปรียบกับโค้ชเชที่เตะเทควันโด
อ่
เออ
นี่โค้ชโก้ครับผม
าประมาณนั้น
ครับผม
นะก็ถือว่าเคยเล่นฟุตบอลมาเป็นประจำอยู่แล้วแล้วปกตินี่คือทุกอาทิตย์นี่ทุกสัปดาห์เตะอยู่แล้วป่ะครับ
ครับผม ก็ถ้ามีเวลาจะมาเตะตลอดแต่ช่วงที่เริ่มมีงานคอนเสิร์ตก็จะอาจจะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่
อืม อาจจะหายไปแล้วคุณพร้อมไหมวันนี้
ใช่
พร้อมมากๆพร้อมมากๆเดี๋ยวพอนี้ผมเป็นตัวฟรี
รับคำท้าพี่โก้ ตัวฟรี
ใช่
ฟรีอยู่แล้ววันนี้ไม่เสียตังค์ทีมงานจ่ายพี่
อยู่ทีม ฟรี ไม่เสียตังค์ ก่อนหนึ่งดอกบอลโชว์ก่อน
นะสองอ๋อ
ไอ้ยา
สามทีแล้วเก็บแล้วพอแล้วครับรอกำลังรอ
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
สามทีกำลังรอเกินก่อนเดี๋ยวมันจะตกนะแล้วก็
เดี๋ยวพลาด
ใช่
วันนี้ไหนๆเรามาถึงสนามฟุตบอลแล้วพี่โก้เอาทีมพี่โก้มา
ครับ
ใช่
ผมเอาทีมผมมาทีมหนึ่ง
จัดไป
เรามาฟาดแข้งสักหน่อยดีกว่า
อ่าฮะมาทดสอบสมรรถภาพร่างกายกันหน่อย
จัดไปมานี่สักที
เลยครับ
ฟาดแข้งครับผม
โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าแล้วพี่
โอเค
win ลุยด้วยกัน
ไปครับผม
เจอกันครับ
ลุย
ขณะนี้นะครับผมทั้งสองฝั่งนะฮะทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดงกำลังจะเลือกฝั่งกันโดยวิธีการปล่อยยิงฉุบ
เลือกบอลถูกใครชนะได้บอลจบ
โอเคปล่อยยิงฉุบครับผมเริ่ม
มาครับพี่โก้
หนึ่งสองสาม เอ้ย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 
โอเคผมได้บอลนะ
โอเคเรียกอะไรครับ
ผมได้บอลนะ
อ๋อเลือกวันนะครับผมพร้อมแล้วนะครับ
โอเค
พร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว
เห็นเงียบๆนะไม่ได้หายไป ยังหายใจ บังเอิญไปมัวจีบกับโต๊ะข้างๆอยู่ได้เจ้าชู้ไม่ต้องแค่ใครแล้ว ฮะ อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อเธอไม่รักแล้วต้องเศร้าเรื่องไง อาฮะอาฮะ อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อโดนเธอทิ้งแล้วแล้วมันยังไง
ขณะนี้นะฮะทีมสีน้ำเงินครับได้เตะไปแล้วครับผม แล้วอยู่ที่สีน้ำเงินนะฮะเบอร์4จ่ายให้เบอร์เท่าไหร่ฮะ เบอร์4กับ ออกครับผมสีแดงได้บอลนะฮะตอนนี้ พี่โกเปิดบอลไปครับเบอร์5ได้ มาที่พี่โกแล้วครับ
กลัวเธอจะเหงา ตอนไม่มีเรา
ขณะนี้นะครับบอลอยู่ที่สีแดงครับผม การต่อบอลนะฮะ นี่ครับผม ต่อบอลได้สวยงามครับ
บอกเลยลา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  ที่เห็นเงียบๆอยู่ที่เห็นเงียบๆนะไม่ได้หายไป ยังหายใจ บังเอิญไปมัวจีบกับโต๊ะข้างๆอยู่ได้เจ้าชู้ไม่ต้องแค่ใครแล้ว
คุณผู้ชมครับนกหวีดที่ใช้ว่าตอนป.3 ใช้ไม่ได้แล้วครับหมดเวลาครับ
โดนเธอทิ้งแล้วแล้วมันยังไง
เป็นยังไงบ้างครับแพรนะครับเมื่อกี้เห็นว่าทำประตูเข้าไปด้วยลูกแรกรู้สึกไงบ้าง
เหนื่อยดีครับ
เหนื่อยดีนะครับความรู้สึกประทับใจเป็นไงครับลูกแรก
ไปประทับใจพี่แบบมาปุ๊บแตะขวายิงโป้งเลย
และตอนนี้เนี่ยทีมของเรานำอยู่2ลูกเดียว
2-0ครับ
2-0 นี่ครับผมพี่โกครับเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้ทีมเราเนี่ยโดนนำไป2-0แล้วครึ่งหลังมีการวางแผนยังไงบ้างในการแก้เกม
ไอ้นี่ ใช่
ก็แก้เกมที่ว่าจะจ่ายบอลกันให้เร็วขึ้นกว่านี้ เพราะว่า
อ๋อ
ทางฝั่งศิลปินเนี่ยเล่นบอลกันเป็นทุกคนเลย
โอ้โห
มีความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงหลบตัวต่อตัวได้ด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
ทีมผมต้องออกบอลเร็วกว่านี้ที่สำคัญคือตัวผมเองเนี่ยเมื่อกี้ที่เสียประตูแรก
ครับ พลาดไปนิดนึง
ความผิดพลาดส่วนตัวเลย
อ๋อ
ขาอ่อนไปนิดนึง
โอ้ยเหยียบเท้าผมด้วยจังหวะนั้นนะเหยียบเท้าผมเลย
โอเคขอโทษมากขอโทษมากนะครับ
ฮะก็ถือว่าเดี๋ยวเมื่อกี้มีวะการวางแผนแก้เกมละ
อ่าฮะ
ใช่
ก็จะประมาทให้น้อยลงกว่าเดิมต้องเอาจริงเอาจังแล้วเพราะว่าไม่ได้แล้วโดนไป2-0แล้วนะครับ
ประมาทไม่ได้ละ ถามความรู้สึกของผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งกรรมการในวันนี้ทำหน้าที่เป็นยังไงบ้างครับ
นกหวีดง่อยมากครับผม
เฮ้ย
ไอ้นกหวีด
เป่าจนลงจะหมดแล้ว
ป.3 คนเนี่ยโอ้โหเสียงเบาไม่ได้ยินเลย
รู้สึกพลังปอดจะเบามากเลย
จริง
พี่
ทำเอาพวกผมนี่หมดแรงไปด้วยเลย
จนวันหมดแรงเคลื่อนไหวหรือเปล่า
ไอ้ซิงเกิลนี้เขาว่าแบบอะไรนะ
เฮ้ยจนวันหมดแรงเคลื่อนไหว
ซิงเกิลดี
ผมว่าเพลงนี้มาแน่นอนเพราะว่าณตอนนี้ผมก็รู้สึกอย่างนั้น
ดี เฮ้ยพี่โก
ๆมา
เหมือนกัน
ถูกต้อง
เร็วไป
ใกล้จะหมดแรงเคลื่อนไหวใช่ไหม
รู้สึกจะหมดแรงเคลื่อนไหวแล้ว
อ๋อ
ประมาณนั้น
เพลงนี้มา
มา
แน่นอนพี่
ครับผม
แน่นอน
ผมมั่นใจในพี่ชายผม
สุดยอดจริง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อกหักแล้วไง
อ้าวตอนนี้นะครับปล่อยพี่ kohniphon เนี่ยเตะฟุตบอลก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับตามแผนไปดูพี่ win ก่อนดีกว่าเราจะบุกไปถึงห้องซ้อมร้องเพลงครับพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาจนวันหมดแรงเคลื่อนไหว To Be Forever ตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
โลกยังเหมือนเดิม กว้างยาวเท่าเดิม